สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษามือใหม่วิชาบัญชีบริหารนะครับคลิปนี้อาจารย์จะมาสาธิตวิธีการบันทึก สมุดรายวันทั่วไป กรณี ต้นทุนระบบ ช่วงการผลิตนะครับจากคลิปที่แล้ว อี พี สิบเอ็ด อาจารย์ก็บอกแล้วว่าแผนกผลิตเรามีทั้งหมดสองแผนกแผนกผลิตกอไก่เขาเบิกเงินในการผลิตสินค้าสำเร็จรูปเราไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ซึ่ง หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งร้อย เนี่ยประกอบไปด้วยวัตถุดิบทางตรง หกหมื่น บาท ค่าแรงทางตรง สี่หมื่นแปดร้อย บาท แล้วก็ค่าใช้จ่ายการผลิตจัดสรร หนึ่งห้าสามร้อย เห็นไหมครับเรามาบันทึกบัญชีตรงนี้ก่อนเห็นไหมครับอ่ะมาดูกันนะครับบันทึกบัญชียังไง ก่อนอื่นเราก็ เดบิตงานระหว่างผลิต แผนกผลิตกอไก่ สินทรัพย์ใช่ไหมครับ ยอดเงินก็คือ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งร้อย ซึ่ง หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งร้อย มีค่าอะไรบ้างล่ะแล้วก็ไปเครดิตหรือปิดวัตถุดิบทางตรงเพื่อเข้าสู่งานระหว่างผลิตก็คือ หกหมื่น บาทเครดิตวัตถุดิบทางตรง หกหมื่น บาทปิดวัตถุดิบทางตรงเข้างานระหว่างผลิต เครดิตค่าแรงทางตรง สี่หมื่นแปด ร้อย บาทปิดค่าแรงทางตรงเข้างานระหว่างผลิต แล้วก็เครดิตค่าใช้จ่ายการผลิต หนึ่งห้าสามร้อย ก็คือปิด หรือโอนก็แล้วแต่นะปิดค่าใช้จ่ายการผลิตเพื่อเข้างานระหว่างผลิตแผนกกอไก่นี่คือที่มาของ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งร้อย มาจากให้ค่าใช้จ่ายสามตัวที่แผนกกอไก่ เบิกหรือใช้ไปในการผลิตจริงเห็นไหมครับจากนั้นก็มาดูต่อครับคลิปที่แล้วเราบอกว่าไอ้หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งร้อยเนี่ย โอนเป็นงานระหว่างผลิตเนี่ยแล้วมันเป็น มันเป็น ต้นทุนของหน่วยที่โอนไปให้แผนกขอไข่หรือแผนกถัดไปเนี่ยผลิตต่อซึ่งต้นทุนที่โอน โอนสินค้าไปให้แผนกที่ผลิตต่อเนี่ยคือ เก้าสี่ห้าร้อย ก็คือโอนงานระหว่างผลิตแผนกกอไก่ เก้าสี่ห้าร้อย ไปให้ใครครับไปให้แผนกผลิตขอไข่เห็นไหมครับก็คือผลิตเสร็จจากกอไก่แล้วโอนไปให้ขอไข่เนี่ย เก้าสี่ห้าร้อย เรามาดูการบันทึกไอ้ เก้าสี่ห้าร้อย เพื่อโยก เก้าสี่ห้าร้อย จากกอไปเป็น เก้าสี่ห้าร้อย ให้กับขอ ดูขั้นคู่ที่สองนะครับก็เดบิตงานระหว่างผลิตแผนกขอไข่ เห็นไหมครับอันนี้แผนกขอไข่นะอันนี้แผนกขอไก่นะอันนี้เราเดบิตงานระหว่างผลิตแผนกขอไก่ เก้าสี่ห้าร้อย แล้วก็ไปปิด หรือไปเครดิตงานระหว่างผลิตแผนกกอไก่ออก เก้าสี่ห้าร้อย เห็นไหมครับนี่คือการบันทึกคู่ที่สองเรียกว่าโอนงานระหว่างผลิต แผนกกอไก่เข้ากระบวนการผลิตแผนกขอไข่ เห็นไหมครับตอนนี้มาดูครับแล้วแผนกขอไข่อะเบิกเงินนะไปใช้ในการผลิตต่อเนี่ย เท่าไหร่ เห็นไหมครับเราก็โอนเงินที่แผนกผลิตขอไข่เนี่ย เบิกไปเนี่ยไปเข้าสู่งานระหว่างผลิตแผนกขอไข่เหมือนที่แผนกกอไก่ เบิกค่าใช้จ่ายสามตัว ก็คือเบิกสามตัวเนี้ยเข้างานระหว่างผลิตแผนกขอไข่ ไอ้แผนกกอไก่มาดูกันนะครับแผนกขอไข่เนี่ยเขาเบิก เราเนี่ยมีสองรายการก็คือค่าแรงทางตรง หกหมื่นแปดพัน ค่าใช้จ่ายการผลิต หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไอ้ตัวนี้แผนกขอไข่ไม่ได้เบิกนะครับไอ้ตัวนี้ เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย มันมาจากการโอน โอนไอ้หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งร้อยเนี่ย ปันส่วนหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งร้อยเนี่ยมามา มาเป็นต้นทุนที่โอนไปให้แผนกขอไข่เก้าสี่ห้าร้อยเพราะนั้นต้นทุนจริงๆของขอไข่เนี่ยเขามีแค่สองรายการค่าแรงทางตรงหกแปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์กับหนึ่งเจ็ดเพราะนั้นเราก็มาปิดไอ้ค่าแรงทางตรงค่าใช้จ่ายการผลิตแผนกขอไข่ให้เป็นงานระหว่างผลิตแผนกขอไข่มาดูวิธีการบันทึกครับ คู่ที่สามนะครับเดบิตงานระหว่างผลิตแผนกขอไข่ แปดหมื่นห้าพัน แปดหมื่นห้าพัน มาจากอะไรบ้างมาจากค่าแรงทางตรงปิดค่าแรงทางตรงเครดิตค่าแรงทางตรงปิดค่าแรงทางตรงเครดิตค่าแรงทางตรง หกหมื่นแปดพัน เข้างานระหว่างผลิตขอไข่ยังไม่พอก็มาปิดค่าใช้จ่ายการผลิตอีก หมื่นเจ็ดพัน เข้างานระหว่างผลิตเพราะฉะนั้นสองตัวนี้บวกกันก็จะเท่ากับ แปดหมื่นห้าพัน โอเคไหมครับตอนนี้งานระหว่างผลิต แผนกขอไข่เนี่ย มันจะมีสองก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยเก้าสี่ห้าร้อยที่รับโอนมาจากแผนกผลิตกอไก่คือคู่นี้ กับ งานระหว่างผลิตแผนกขอไข่ที่แผนกขอไข่เนี่ยเบิกค่าแรงทางตรงค่าใช้จ่ายผลิตตอนนี้เราก็มาดูว่าแล้วงานระหว่างผลิตขอไข่มันอยู่ฝั่งเดียวกันก็คือเอามาบวกกันไอ้ยอดรวมของแผนกงานระหว่างแผนก งานระหว่างผลิตแผนกขอไข่เนี่ยมันเป็นสำเร็จรูปเท่าไหร่ล่ะเราก็จะได้ปิดไอ้ตัวนี้โดยเอามาไว้ เครดิตมันออกซึ่งเราก็มาดู การคำนวณ ต้นทุนรวม ว่าแผนกขอไข่เนี่ยผลิตเสร็จแล้วโอนไปสำเร็จรูปเนี่ยต้นทุนรวมมันคือ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน เห็นไหมครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน มาจากอะไรครับมันมาจากการปันส่วน หนึ่งเจ็ดเก้าห้าร้อย หนึ่งเจ็ดเก้า มาได้ยังไงครับก็มาจาก เก้าสี่ห้าร้อย ที่รับโอนมาจากกอไก่ เสร็จแล้วก็หกแปดกับหนึ่งเจ็ดที่แผนกขอไข่เนี่ยเบิกเงินไปผลิตต่อเพราะนั้นเอาสามตัวนี้บวกกัน ก็จะเท่ากับ หนึ่งเจ็ดเก้าห้าร้อย ซึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้าห้าร้อย เนี่ยมันเป็นต้นทุนสำเร็จรูป หรือโอนจากขอไข่ออกไปเป็นต้นทุนสำเร็จรูปเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน เพราะนั้นเรามาบันทึกคู่สุดท้ายเลยครับโอนงานระหว่างผลิตแผนกขอไข่ไอ้สองตัวเนี่ยครับ โอนงานระหว่างผลิตแผนกขอไข่เป็นสินค้าสำเร็จรูป หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน เดบิตงานสำเร็จรูป หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน เห็นไหมครับแล้วก็ไปปิดงานระหว่างผลิตแผนกขอไข่ออก หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน ทำไมอาจารย์ถึงปิดล่ะครับเพราะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตอนที่งานระหว่างผลิตมันมันเกิดขึ้นเราก็เอามาหักออกเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือการบันทึกสมุดรายวันทั่วไปของระบบต้นทุนช่วง อาจารย์คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ให้กับนักเรียนนักศึกษาวิชา บัญชีบริหารมือใหม่ทุกท่านไม่มากก็น้อยถ้านักศึกษาชอบคลิป ดีๆแบบนี้อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ